หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FC Online ต้องที่นี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี เกม by o Shop บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FC Online มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ไอ ดี แล้ว ชื่อเว็บไซต์ o Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FC Online นะครับผมวันนี้นะผมเราจะมาจัดทีมกันนะครับผมเป็น full team อินเตอร์บวกแปดนะครับผมในงบประมาณที่ต้องบอกว่าเยอะเลยนะครับผม สองจุดแปด ล้านล้านนะครับนะ ซึ่งเจ้าของ ไอ ดีเขาระบุไว้บอกว่าทีมนี้ต้องเป็นบวกแปดให้หมดทุกตัวนะครับในงบ สองจุดแปด ถือว่าจัดได้เลยและจัดทีมสวยด้วยนะครับผมนะสำหรับอินเตอร์เนาะซึ่งงบประมาณเนี้ยที่มีให้ สองจุดแปด ล้านล้านและเน้นเป็นบวกแปดเนี่ยสามารถทำได้ ทีมพอๆกันอย่างเช่นยูเว่หรือไม่ก็บาเยิร์นก็ได้นะที่เป็นบวกแปดเพราะนักเตะช่วงนี้แบบว่าบวกแปดตัวที่แบบพลังดีๆอ่ะร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้าเงี้ยมันราคาถูกลงแล้วนะครับก็จัดทีมได้สบายอยู่นะครับนะที่พูดมาเนาะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูนักเตะที่เราจัดกันนะ full อินเตอร์นะครับผมบวกแปดงบ สองจุดแปด ล้านล้านนะครับออกมาเป็นประมาณไหนไปดูกันปะ โอเคก็นี่เลยนะเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นที่เราจัดกันนะครับ full อินเตอร์นะครับผมออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็เดี๋ยว ไล่ตำแหน่งไปเลยละกันนะครับเริ่มที่กองหน้าครับงบประมาณนี้ได้กองหน้าตัวนี้ครับผมพี่ตู้ครับโรมาลูลูกากูครับ ปี เอส พี แอล ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปีที่เก่งนะครับยังใช้ได้อยู่นะสำหรับงบประมาณนี้นะ ลูกูนะ full อินเตอร์ full แมนยู full เชลซีอะไรเงี้ย อ่าเล่นได้หมดนะครับสำหรับพี่ตู้นะครับปีนี้ยังดีกว่า อาร์ ที เอ็น นะประมาณนั้นนะครับ พลังก็ถือว่ามีความเร็วตัวใหญ่แน่นอยู่เนาะแล้วก็มงบอลดีด้วยอะไรด้วยต่างๆมีความเร็วนะครับ ราคาพี่ตู้ก็ไม่แพงเนาะประมาณ สองแสน สองแสนล้าน สองแสนห้า ประมาณนั้นนะครับ คู่กองหน้ากับพี่ตู้ก็นี่เลยครับผมอีวานเปเรซิต ที่เลือกเป็นเปเรซิตมาเพราะอะไรเพราะอนาคตเผื่อเขาอาจจะเปลี่ยนแผนจากแผนหน้าคู่แผน diamond เนี้ย ไปเป็นแผนมีปีกก็เปเรซิตก็ไปเล่นปีกได้ประมาณนั้น เลือกเป็น บี เอส พี แอล เพราะปีนี้ได้ทั้งปีกทั้งหน้าเลยนะเล่นได้หมดนะครับเปเรซิตถือว่าของดีนะตัวนี้นะ พลังแฝงน้อยไม่เป็นไรแต่ stat ดีนะครับเปเรซิตเนาะ ราคาก็อยู่ที่หกแสนล้านนะครับเนี่ยประมาณหกแสน เจ็ดแสนล้านเนาะมีขายอยู่ประมาณนี้นะครับเก่งนะเปเรซิตนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นแผน diamond นะกลางรุกนะครับไม่มีปีกเนาะแผนนี้กลางรุกเป็นดาร์บี้คาร์เซน ปีนี้ก็ถือว่าโอเคนะจริงๆจะเลือกเป็นคาฮาโนกูแต่ว่าไม่มีขายเลยก็เป็นคาร์เซนไปก่อนถือว่าเล่นได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยค่าจบสกอร์ยิงไกลเลยถือว่าใช้ได้อยู่นะตีนก็ดีนะขวาห้าซ้ายสี่ด้วยแล้วก็มีหลังเท้าแล้วก็ playmaker ด้วยนะครับถือว่ากลางรุกโอเคนะครับเล่น ซี เอ็ม ก็ได้นะครับผมปรับเปลี่ยนได้หมด ราคาก็ ไม่แพงนะครับประมาณแสนต้นๆเนาะประมาณแสนต้นถึงแสนห้านะครับประมาณนี้นะดาวิคัตเซน แล้วก็อามาที่ ซี เอ็ม ก่อนนะครับสองคนก็จะเป็นนี่เลยครับ โลธามาเทอุสนะครับผมกับ คาเลนเซดอฟเนาะ สองคนนี้ก็ ซี เอ็ม คู่เลยนะทั้งเกมรุกเกมรับดีหมดนะครับ เซดอฟก็อย่างที่รู้กันปี อี บี เอส บวกแปดนี่ก็ใช้ได้อยู่มาเทอุสก็ บี ที บี แล้วกันเนาะงบประมาณนี้แต่ถ้างบโหดอีกก็ เปลี่ยนเป็นมาเทอุสปีแคปก็ได้เซดอฟเป็น แอล เอ็น อะไรประมาณนี้นะครับอัปเกรดเพิ่มไปพลังแฝงก็ประมาณนี้นะสองคนเนาะ ราคามาเทอุสก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนล้านนะไม่แพงนะบวกแปด พี บี ที บี เซดอฟ อี บี เอส ก็ประมาณแสนห้าถึงสองแสนประมาณนี้นะครับผม เนาะ แล้วก็กลางรับครับผม โปรโซวิตนะครับปีนี้ พี แอล แอล พลังแฝงดีแล้วก็ stat โอเคในราคาที่ ไม่แพงหนึ่งแสนล้านต้นๆเท่านั้นนะครับสำหรับมาเซโลโบโซวิต นะ stat ข้างในก็เนี่ยเรื่องยิงได้อะไรได้เป็นกลางรับมีพลังแฝงดีเลยเลี้ยงผ่าน ยิงไกล long pass early cross แล้วก็งูด้วยตัวตัดเกมต้องต้องพลังแฝงประมาณนี้เลย นะครับถือว่าดีเลยตัวนี้นะ โอเคนะโบโซวิตก็แสนต้นๆนะครับผม นำมาที่แดนหลังกันบ้างนะครับแบ็กสองข้าง เป็นนี่เลยครับดีมาโก้กับจอคันเซโลนะครับวิงแบ็กเนี่ยมันเป็นแบ็กต้องแบ็กแผน diamond ต้องเป็นแบ็กที่เติมดีแล้วก็เปิดบอลดีซึ่งเป็นสองตัวนี้เลยนะครับดีมาโก้กับคันเซโลนะครับ ก็มีความเร็วทั้งคู่แล้วก็เรื่องเปิดบอลนะ อย่างที่รู้กันคือโกงอยู่แล้วนะเปิดบอลดีมาโก้กับเจ้านี่คือเปิดล็อกหัวนะครับ พลังแฝงเนี่ยมี early cross ทั้งคู่เลยเนาะ ดีมาโก้ก็ไม่แพงนะประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านนะครับเจ้าคันเซโลก็อยู่ที่ประมาณแสนห้านะราคาประมาณนี้แล้วล่ะแต่เก่งนะเจ้าเก่งมากนะ เอ ไอ ดี นะครับ คู่เซนเตอร์เป็นมิลานสคีเนียนะครับกับดุมฟรีนะ ปียี่สิบสอง ยู เลยนะดุมฟรีนะครับ จริงๆคู่เซนเตอร์เรามีอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่คู่นี้ก็เป็นบลอง อี บี เอส กับสคีเนียปียี่สิบสอง ยู เนาะแต่พอเห็นดุมฟรีมีขายก็เอาดุมฟรีแล้วกันคู่กับสคีเนียยี่สิบเอ็ด ยู นะครับที่มีขายพอดี ก็ถือว่าดีนะรูปร่างเท่ากันเลยหนึ่งร้อยแปดสิบแปดหนักแปดสิบนะและมีความเร็วด้วยทั้งคู่นะถือว่าโอเคเลยนะดุมฟรีนี่โคตรเร็วเลย นะปีนี้ก็เซนเตอร์เนี่ยพลังเพิ่มด้วยนะดุมฟรีนะครับ นะพลังแฝงก็ header เนาะมีสคีเนี่ยมีงูด้วย นะครับถือว่าดี นะครับก็สคีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองแสน ต้นๆเนาะยี่สิบเอ็ด ยู ดุมฟรีก็ประมาณ แปดแสนเก้า แอบแพงนิดนึงแต่ว่าคุ้มไหมที่ลงทุนไปคุ้มเพราะอนาคต ถ้าเขาอัพแล้วก็ไม่ต้องเล่นไม่ต้องอัพตัวนี้แล้วเพราะตัวนี้มันพลังดีแล้วไปอัพตำแหน่งอื่นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูครับฮันดาโนวิชตัวนี้ถือว่า ถ้าติด boost ติดอะไรแล้วนะตัวเนี้ยอัพพลังประตูนิดนึงอะเด้งไปหนึ่งร้อยสามสิบได้นะ จี เค จากหนึ่งร้อยยี่สิบแปดไปหนึ่งร้อยสามสิบได้เลยนะอัพพวก พุ่งรับปฏิกิริยายืนตำแหน่งอะไรพวกนี้เนาะ ขึ้นได้หนึ่งร้อยสามสิบนะสำหรับฮันดาโนวิช นะครับพลังแฝงก็ดีด้วยมีหนึ่งหนึ่งแล้วก็ปาบอลไกลนะถือว่าเหนียวอยู่นะฮันดาโนวิชราคาไม่แพงเลยนะโคตรถูกนะสามหมื่นล้านเท่านั้น นะครับผมประมาณนี้นะ สิบเอ็ด ตัวจริง นะครับผมใน full team อินเตอร์นะครับบวกแปดเนาะงบ สองจุดแปด ล้านล้าน ถือว่าสวยนะ นะครับประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูในทีมกันนะครับออกมาหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันไป อ่ะครับผมมาอยู่กันในทีมแล้วนะครับนี่เลยอินเตอร์ที่เราจัดกันนะครับผม เอฟ พี นี่เหลือเยอะเลยสองร้อยสี่สิบอ่ะเหลือยี่สิบอ่ะก็ทีมเนี้ย อนาคตอัปเกรดได้อีกหลายตำแหน่งนะครับผมอัปเกรดได้เรื่อยๆเนาะประมาณนี้แล้วก็แผนที่เขาใช้กันช่วงนี้เป็นแผนเนี้ยนะแผน diamond นะ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ ถือว่าใช้กันบ่อยมากใน rank สูงๆนะครับก็เลยเราจัดแผนนี้เลยแล้วกันเนาะ จะจริงจะเล่นเป็นแผนมีปีกก็ได้มีปีกก็จะเป็นพวกเปเรซิตชาคิลี่อะไร อ่าฟิโก้อะไรพวกนี้นะที่เล่นปีกนะแต่พอเล่นแผนนี้ก็เปเรซิตมาหน้าคู่กับลัวกูนะครับ คาเส้นเป็นกลางลูก ซี เอ็ม ก็เป็นเซดอฟกับมาเทอุสเนาะ นะครับแล้วก็โบสวิตกลางรับนะครับที่เหลือก็ประมาณนี้เนาะแบ็กสองข้างก็ตั้งเป็นวิงแบ็กเลยนะเติมสูงอยู่แล้วแผนนี้นะครับ สองคนนี้ก็เปิดบอลล็อกหัวอยู่แล้วต้องมีตัวมุงมุงสองตัวนี้ถือว่าหม่งได้นะลูกูตัวใหญ่เปเรซิตก็ร้อยแปดสิบหกก็ถือว่าตัวพอหม่งได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ถือว่าสวยงามและดุมฟี่นี่คืออัพความเร็วเรียบร้อยความเร็วร้อยสี่สิบ นะครับผม เอาเรื่องคาร์เซนก็ จริงๆทีแรกอาจจะเป็นเซดอฟยืนกลางลุกนี้นะแต่พอปรับไปประมาณเฮ้ยเซดอฟ stat ซี เอ็ม มันก็เท่าเดิมกลางลุกก็เท่าเดิมก็เลยสลับกับคาร์เซนแล้วกันที่กลางลุกมันพลังร้อยสามสิบนะให้มันเล่นกลางลุกดีกว่าถือว่าตัวมันจบสกอร์ดีไงก็เอาไว้เล่นกลางลุกก็ได้นะครับคาร์เซนประมาณนี้เนาะ นะครับก็เดี๋ยวไปดู team color กัน ก็อินเตอร์อย่างที่รู้กันเนาะ โอ วี อาร์ สามจบสกอร์สามยิงไกลสาม boost เรื่องจบสกอร์ดีมากนะครับอินเตอร์ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเนาะ นะครับแล้วก็ไปดูแผนแท็กติกกัน ก็แผน diamond เป็นประมาณนี้นะอันนี้แผนจากคลิปเดียวคลิปไอ้นั่นนะอามิลานสองพันสาม สองพันห้านะแผนเดียวกันเลยนะครับ แผน diamond เหมือนกัน แท็กติกนักเตะก็ประมาณนี้นะครับลองก๊อปไปเล่นกันดูได้นะแบ็กจะเติมมันมากนะแผนนี้จะเด่นตรงแบ็กนี่แหละเพราะมันต้องเติมไปเปิดเติมไปทำเกมประมาณนั้นนะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูนะครับของ full team อินเตอร์นะครับผมบวกแปดงบ สองจุดแปด ล้านล้านทีมนี้นะครับจะโคตรโหดโคตรโกงขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ full team อินเตอร์บวกแปดงบ สองจุดแปด ล้านล้านกันนะครับมาดูกันว่าโหดขนาดไหนนะ จอดนี้ครับดีมาโก้กระชากอะไรครับเป็นแบ็คแบบเติมเกมนะครับมาให้คาเซ่น ไปเลซิตตรงนี้ยิงติดครับยังได้ที่ลูกู มาให้คาเซ่นไหลต่อเซดอฟชนแล้วยังแข็งอยู่ครับ วนมาให้เปเรซิตปั่นดูตรงนี้เรียบร้อยเลยครับผมอีวานเปเรซิต นะครับโอ้โหถือว่าความคมนี่ถือยังเยอะเหมือนเดิมยังเก่งนะ ปี เอส พี เอล นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเปเรซิตนะครับ เซดอฟนี่แข็งอยู่แล้วนะ ปี อี บี ก็ยังแข็งนะครับแม่งดีทุกตัว นะครับ ตอนนี้ฝั่งขึ้นเกมโบรโซวิดแย่งเลยครับผมแล้วมาครับลัวกูชิงกันเซดอฟ เซดอฟจ่ายมาก่อนครับโบรโซวิดกระชากขึ้นมา โบรโซวิดมองหาเพื่อนมาให้คลาเซน คลาเซนไหลมาให้เซดอฟเซดอฟไหลเปริสิตออกมาที่มัตเทอุสตัวนี้ติดเซฟ ยังไงแย่งได้แล้วยัดมาที่เซดอฟเรียบร้อยครับผมลูกนี้จิ้มเข้าไป นาคาเรนเซดอฟ อี บี เอส เนี่ยยังเล่นดีนะแต่ถ้าอนาคตมีงบนี่ก็ไป แอล เอ็น เลยนะโหดกว่านี้เยอะนะครับ นะ ตอนนี้ยังไง โบโซวิดพยายามแย่งอยู่ครับ โบโซวิดจิ้มได้อีกแล้วครับไปแล้วช็อตสวนอีกแล้วครับผมเปริสิต เปริสิตก็ตีวงเลยครับผมโอ้โหกระชากสวนไปเลย อีวานเปริสิตล็อกหนึ่งทีแล้วก็ปั่นเข้าไปครับประตูสไลด์พอดี <laughs> นะครับผม นะโดยรวมเอาเรื่องนะเปริสิตก็อย่างที่บอกคือ ซื้อมาเผื่อไปเล่นปีกด้วยนะครับเล่นหน้าได้แล้วก็เผื่ออนาคตเขาโยกไปเล่นปีกอะไรเงี้ยก็จะเล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าของดีนะตัวนี้นะเปริสิต ลูกรักลูกรักไม่มีไม่ได้ตัวนี้นะอินเตอร์บาเยิร์นอินเตอร์อะไรเงี้ย นะครับ ตอนนี้เจ้ามาแล้วครับคานเซโลขึ้นมาเติมมาครับ เจ้ายังไง มาเทอุสไหลต่อให้เปริสิตย้อนมาคาเส้นเรียบร้อยครับประตูเขาว่าขวางก็ย้อนให้คาเส้นยิงโล่งๆเลย ดาร์บี้คาเส้นเป็นตัวที่ ไม่ค่อยมีคนนิยมเล่นกันนะแต่ว่าตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่จบสกอร์ดีมากนะครับ ค่าจบสกอร์มันเยอะนะและบวกกับ boost ของอินเตอร์โดยที่ได้จบสกอร์เพิ่มอีกอะทำให้มันยิงคมมากเรื่องยิงกงยิงไกลอะไรค่าพลังไม่เยอะแต่ว่าพอได้จบยิงมันจบคมไงมันเลยยิงเข้าไปหลายลูกนะครับคาเส้นเนาะ ตอนนี้มัตเทอุสแย่งได้มาให้ดาร์บี้คาเส้น ล็อกเข้าซ้ายมีพื้นที่ลองปั่นดูเห็นไหมมันมันคมเอาง่ายๆคือมันคมนะค่าจบสกอร์มันเยอะนะครับมันเลยยิงลูกแบบนี้ได้ นะครับเรื่องพลังแฝงยิงไกลอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีนะครับ แต่เน้นที่ค่าจบสกอร์เยอะมันเลยคมมากนะครับคาเส้นเนาะ พี เอช จี นี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคช็อตนี้ขึ้นมาครับผม อีกฝั่งขึ้นมาดีมาโก้วิ่งมาหา บังไว้แล้วได้ครับแย่งมาได้ไปแล้วครับช็อตสวนครับคาเส้นไปแล้วกระชาก ดาร์บี้คาเส้นแล้วแทงตัดให้ลูกากูโอ้หลุดเลยครับผมหลุดมาตรงนี้ก็เข้าซ้ายปั่นเรียบร้อยครับผมลูกาตู้นะครับ พี เอส พี แอล ปีนี้ก็ยังใช้ได้นะลูกากูนะครับ ดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่สถานการณ์มานะลูกากู นะครับแต่โดยรวมถือว่ายังยังใช้ได้ยังเก่งนะครับลูกากู เอส พี แอล เนาะ ตอนนี้แย่งได้ครับมาเทอุสมาให้เซดอฟไหลต่อเลยครับดีมาโก้ไปแล้วครับ first touch ไหลมาให้คาเส้นที่เติมมาตรงนี้ครับสอดมา เซดอฟชิงกันเปเรซิตแล้วมีพื้นที่ลองปั่นเรียบร้อยครับผมเซดอฟ พลังมันน้อยจริงนะแต่เรื่องการยิงการเล่นอะไรจริงมันเก่งนะครับ พี อี บี เอส เนี่ยใครงบไม่เยอะถึง แอล เอ็น อี บี เอส ก็ยังเล่นได้นะบวกแปดนะครับเก่งมากเลยนะเอาจริง แล้วตอนนี้ฝั่งขึ้นมาสคีเนียเบียดไว้อยู่ ย้อนมาอีกฝั่งยังไงเบียดไว้แล้วดีมาโก้จิ้มทันแล้วช็อตสวนมาอีกแล้วครับมาเทอุส มาให้เปริสิตแทงออกล่างนี่เลยครับผมคาเลนเซดอฟเติมมา เซดอฟ turn หนึ่งทียังไงดึงจังหวะรอให้ดีมาโก้เติม และดีมาโก้โยนโค้งๆโดนสกัดนิดนึงมาที่คาร์เส้นยิงเข้าไปครับผมลูกนี้โอ้โหกดพื้น เห็นไหมมันคมนะเว้ย ดูไม่มีอะไรแต่แม่งคมเหมือนยิงเข้าให้ได้ประมาณนั้นนะ <laughs> นะสำหรับดาร์บี้คาร์เส้นนะครับ จริงถ้าอนาคตเปลี่ยนก็ ไอ้กลางลกตรงนี้เบิร์กแคมป์ก็ได้หรืออะไรเงี้ยที่มันดีกว่านี้เนาะอินเตอร์มันก็มีหลายตัวนะครับ คาโนกูอะไรเงี้ยเนาะได้หมดนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วตักข้ามนี่เลยครับมาที่คันเซโลเติมมาตรงนี้ มันเหมือนปีกตัวหนึ่งเลยแล้วเปิดมาให้เปเรซิตเต็มข้อโอ้โหสวยงาม นะบอลเล่ลูกนี้ฮาบอลเล่โหโคตรสวย หาช่องดียิงคมเนี่ยแม่งทั้งปีกทั้งหน้าเล่นได้หมดเลยนะเปเรซิตของดีมากตัวนี้นะครับ ทีมเนี้ย เอฟ พี มันเหลือตั้งอีกยี่สิบ เอฟ พี ก็อนาคตเปเรซิตก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะอัพตัวอื่นเอาดุมฟี่ก็ไม่ต้องอัพเงี้ยแม่งเก่งอยู่แล้วเนาะ ไปอัพพวกเซดอฟพวกโบโซวิดอะไรเงี้ยมาติอุสเนี่ยให้ปีโหดขึ้นอ่ะประมาณนั้นก็จะดูทีมสวยกว่านี้เจ้าคาเซโลอะไรเงี้ยนะ แต่ช็อตนี้แทงมาอีกแล้วครับผมเปเรซิตหลุดครับแล้วข้างบนมี สองสาม คน สี่ห้า คนแล้วปาดมาตรงนี้เซดอฟเรียบร้อยยิงแรงมากนะครับตีนโคตรหนัก นะครับโอ้โหอันนี้คือเป็นเหมือนเป็นบวกแปดเริ่มต้นไปก่อนค่อยๆอัปเกรดขึ้นไปเป็นตัวที่โหดกว่านี้นะครับผมทีมนี้เนาะ ตอนนี้เตะมุมดีมาโก้ สกีเนียมงตรงนี้ติดเซฟ ยังไงประตูไม่รู้จะปาให้ใครโดนบังหมดอ้าวดักได้ดุมฟี่ ดุมฟี่ชิงกัน ดุมฟี่มาให้โลกูพิงไว้แล้วมาให้ดุมฟี่ตรงนี้แปรสวนเรียบร้อยครับผมโอ้โหเอาเรื่องว่ะ เดนเซลดุมฟรี่นะครับก็อย่างที่บอกคือตัวนี้ไม่ต้องอัปเกรดแล้วปีนี้ ยี่สิบสอง ยู โหดแล้วนะครับ แล้วช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วนะครับผม ฝั่งขึ้นเกมมา ตักข้ามเซดอฟยังได้อยู่ครับมาที่โลกูชิงกันดาวิคาเซนแทงสวนเลยครับผมเปริสิตหลุดครับหลุดตรงนี้ก็ปั่นเข้าไปนิ่มๆนะครับผมคมมากนะเปริสิตนะก็มานี่เลยนะสำหรับทีมนี้นะอินเตอร์บุกแปด สองจุดแปด ล้านล้านนะก็สามารถอัพได้อีกในอนาคตอีกเยอะเลยนะทีมนี้แต่โดยรวมตอนนี้ก็ถือว่าโหดแล้วนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบใจการจัดทีมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.